ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
อ่าก็นอกเหนือจากทางปปชหรือว่าทางที่คุณสันติสุขเรียกว่าเป็นอินเดียนาโจนนะฮะเรียก อ่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าเนี่ยตามล่าไม้ได้เนี่ย นอกเหนือจากคดีของคุณจุฑามาศแล้วเนี่ยก็ยังมีคดีหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเช่นกันก็คือ คดีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ก็มีการกล่าวหานักการเมืองสำคัญสำคัญในช่วงสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ อย่างเช่นคุณบุญทรงตรียภิรมย์นะครับอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์คุณภูมิสารพลนะฮะอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์รวมถึงข้าราชการระดับสูงนะครับเช่นคุณมนัสสร้อยพลอยนะฮะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ คุณ ตรีนายแพทย์วิรวุฒิ วัฒนปุกะนะครับอดีตเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นอยู่มีข้อมูลใหม่มานะครับว่า ในการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการขายข้าว จี ทู จี เนี่ยซึ่งถูกคณะกรรมการปปชเนี่ยชี้มูลความผิดไปนะฮะว่าเป็น จี ทู จี เก๊เนี่ย เบื้องต้นนะครับ มีข้อมูลมานะฮะว่าบริษัท พวกเอกชนค้าข้าวรายย่อยพวกโรงสีนะฮะ
ครับ
ได้ส่งตัวแทนไปพบนะครับหรือว่าโทรศัพท์นะครับไปหาทาง พันตรีนายแพทย์วิรวุฒิหรือว่าเรื่องสั้นว่าหมอโด่งนะฮะก็คือส่งตัวแทนไปพบหรือว่าโทรศัพท์ไปหาหมอโด่งนะครับ เพื่อจะดีลกันนะครับในการ เอาข้าวจากโกดังนะครับแล้วก็มาเวียนขายในประเทศนะครับโดยใช้วิธีการ จ่ายแคชเชียร์เช็คไปให้ทางหมอโด่งนะฮะมาทางหมอโด่งเนี่ยก็จะส่งมาให้ทางทางคุณนิมนต์นะครับรักดีนะฮะ เพื่อให้นำข้าวเนี่ยออกจากโกดังมาขายต่อในประเทศนะครับนี่คือข้อมูล ใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับจากเอกสารหลักฐานที่สำคัญนะฮะในในการ บริหารโครงการ ระบายข้าว จี ทู จี นะครับรวมถึงเป็นตามสำนวนการไต่สวนของคณะกรรมการปปชด้วยนะครับ โดยในเคสนี้เนี่ย มีการกล่าวหานะครับเบื้องต้นนะว่าทางคุณอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปียงเนี่ยอดีตพ่อค้าชื่อดังเนี่ยแล้วก็เป็นหนึ่งในจำเลยเนี่ย ได้ร่วมกันกับทางหมอโด่งเนี่ยแล้วก็มีทางคุณนิมนต์รักดีนะครับบริษัทสยามอินดิก้าจำกัดนะครับคุณรัตนาแซ่เฮงนะครับคุณสุนีจันทร์สกุลพรนะครับคุณธัญพรจันทร์สกุลพรนะครับ คุณสุธีเชื่อมชัยสงฆ์ แล้วก็บริษัทศิลาลัยจำกัดนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นชื่อเป็นบริษัทกีทาพร็อพเพอร์ตี้จำกัดซึ่งพวกบริษัทเหล่านี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงนะครับอายัดทรัพย์ไปเป็นหลายพันล้านแล้วนะครับเกี่ยวกับเคสนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีอยู่สี่กลุ่มเอกชนรายย่อยด้วยกันนะครับที่มาให้การในชั้นปปชแล้วก็ให้การในทำนองนี้นะฮะก็คือกลุ่มแรกนะครับบริษัทนครหลวงค้าข้าวจำกัดนะครับบริษัทแคปิตอลซีเรียลจำกัด บริษัทเอเชียโกลเด้นไลท์จำกัดและก็บริษัทข้าวชัยพรนะครับ ซึ่งทั้งสี่เอกชนทั้งสี่รายเนี่ยถูกปปชกันไว้เป็นพยานนะครับในคดีระบายข้าว จี ทู จี นะครับกลุ่มที่สองนะครับบริษัทไฟฟ้าจำกัดนะครับทางปปชก็กันไว้เป็นพยานในคดีระบายข้าว จี ทู จี เช่นกันนะครับ กลุ่มสามนะครับหจก.โรงสีกิจทวียโสธรนะครับแล้วก็กลุ่มสี่คือบริษัท เค เอ็ม ซี อินเตอร์ไลท์นะครับซึ่งกลุ่มสามและกลุ่มสี่เนี่ยถูกปปชชี้มูลความผิดไปนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในจำเลยในคดีระบายข้าว จี ทู จี ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเอกชนรายย่อยเนี่ยก็ให้การนะครับว่า ได้มอบหมายตัวแทนบริษัทนะครับหรือว่ามีการโทรศัพท์นะครับ ไปยังหมอโด่งนะครับหรือว่าโทรไปที่ทางคุณสมคิดเอื้อมสุภานะครับหนึ่งในจำเลยคดีข้าว จี ทู จี แล้วก็ตอนนี้ก็หลบหนีคดีอยู่ด้วยเช่นกันนะฮะ
ครับ
เพื่อชำระเงินเป็นแคชเชียร์เช็คนะครับที่กรมการค้าต่างประเทศนะครับก่อนที่จะโอนเงินนะครับให้กับทางคุณนิมนต์เนี่ยหรือว่าคุณสุธีเนี่ยหรือว่าบริษัทสยามอินดิก้าจำกัดเนี่ย ให้นำข้าวออกมาจากโกดังนะครับเพื่อนำมาเวียนขายในประเทศ ตรงนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่ถูกกล่าวหานะครับต้องใช้คำว่าถูกกล่าวหาเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสินนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ที่ว่า ยังไม่มียังไม่มีการพูดถึงพฤติการหมอโด่งแบบชัดๆว่าตกลงหมอโด่งเนี่ยเขาคือใครพฤติการชัดๆคืออะไรยังไงกันแน่ตรงนี้ก็อาจจะว่าเรียกได้ว่าถูกกล่าวหาอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วพฤติการเขาเป็นยังไงในคดีนี้ที่ถูกกล่าวหาครับผม
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอรอดูกันต่อไปนะครับว่าอย่างที่ทางคุณสันติสุขบอกว่า ทางปปชเนี่ยจะต้องไปไล่ล่าตามอายัดทรัพย์สิน เอ่อใครอย่างเคสของคุณจุฑามาศที่ทรัพย์สินที่ต่างประเทศก็ต้องไล่กลับคืนมาได้ตอนนี้หมอโด่งเนี่ยก็หลบหนีนอกประเทศเช่นกัน ถ้าเกิดมีแล้วหมอโด่งเนี่ยก็ถูกปปชตรวจสอบเรื่องร่ำรวยผิดปกติอยู่ด้วยเหมือนเคสคุณจุฑามาศเลยนะฮะ
อ๋อฮะ
ถ้าวันหนึ่งปปชที่มีความผิดคุณหมอโด่งเนี่ยว่าร่ำรวยผิดปกติปปชจะตามคืนทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศซึ่งหมอโด่งก็อยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้ กลับคืนมาได้หรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันถ้าเคสคุณจุฑามาศทำได้เคสคุณหมอโด่งก็น่าจะทำได้เช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดู
ครับ แต่
ข้อมูลจากทางปปชต่อไป
แต่ของหมอโด่งเนี่ยโดนตอนนี้โดนสอบเรื่องร่ำรวยผิดปกติด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับทางตอนนี้เนี่ย
อืม
พวกบรรดาข้าราชการหรือเหนือการเมืองที่เกี่ยวในคดีระบายข้าว จี ทู จี เนี่ย ถูกสอบเกี่ยวกับร่ำรวยปกติหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากคุณหมอโด่งครับก็ยังมีคุณมนัสสร้อยพลอยก็โดน
ครับ
คุณที่คำพรนาคบรทัศน์ก็โดนนะฮะตรงนี้ก็ต้องรอดูทางปปชสอบอยู่
อืม ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชี้มูลใช่ไหมอ่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
ยังครับผมอยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง โดยเฉพาะคุณมนัสเนี่ยมีข้อมูลจากปปชนะครับบอกว่าสาเหตุที่ต้องไปตรวจสอบร่ำรวยปกติเนี่ยเนื่องจากได้รับข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตเนี่ยให้ข้อมูลมายังปปชว่า อาจจะมีเหตุร่ำรวยปกติได้ทางปปชเลยเข้าไปตรวจสอบเลยยกเหตุอันควรสงสัยขึ้นมาตรวจสอบครับผม
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีการชี้มูลใครใดๆทั้งสิ้นนะทั้งสองสามของลำรายที่กล่าวไป
ครับอ่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
อันนี้ผมเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะครับที่ไม่ได้อยู่ในชั้นปปชนะแต่ว่าเป็นคดีที่น่าสนใจเหมือนกันเป็นเคสที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะก็คือ ถ้าใครจำมาได้ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับทาง สกสคนะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ได้มีการตั้งนะฮะ คณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารกองทุนเงินสนับสนุนพิเศษและส่งเสริมความมั่นคงนะครับหรือพูดสั้นๆว่าเงินกองทุนชปคแต่งตั้งกรรมการผู้ทรง ในกองทุนในการดูแลบริหารเงินกองทุนชปคนะครับหรือเงินเกี่ยวกับครูเนี่ย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีการแต่งตั้งคุณณัฐพรโตประยูรนะครับ อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายด้วยนะครับทั้งนั้นที่คุณณัฐพรโตประยูรเนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาของ ดี เอส ไอ นะฮะหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยในคดีฟอกเงินการขายที่ดินของคุณสุภชัยศรีสุภาษรนะครับอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นวงเงินประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดคำถามตั้งข้อสงสัยไปยังสกสคว่า เออในเมื่อคุณณัฐพรถูก ดี เอส ไอ ตรวจสอบเกี่ยวกับคดีฟอกเงินอยู่ทำไมถึงไปตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในเงินกู้ชปคซึ่งเงินกู้ชปคเนี่ย ในอดีตเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเบิกจ่ายมากมายรวมถึงมีการส่อว่าจะทุจริตมีการส่อว่าเบิกเงินมาใช้โดยไม่ชอบเป็นจำนวนมากหลายพันล้านบาทอย่างเคสของคุณเดอะบิ๊กเป็นต้นนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็เลยเกิดการตั้งคำถามข้อสงสัยกันจนกระทั่งล่าสุดนะครับตอนนี้นะฮะทางคุณพิษณุตุลสุขนะครับ รักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสกสคเนี่ยก็ยืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยหรือว่าคุณธีรเกียรติเนี่ยรัฐมนตรีคนล่าสุดนะครับรับทราบเรื่องรับทราบเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เสนอให้ที่ประชุมสกสคเนี่ยนำข้อมูลต่างๆนะฮะเพื่อพิจารณาในครั้งที่กำลังจะถึงนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าวันใด ตอนนี้เนี่ย ทางรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจทางราชการบ่อยนะครับก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางทางคุณพิษณุเนี่ยก็บอกนะครับว่า ทางคุณณัฐพรเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงใดๆนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณณัฐพรอ้างว่าบวชอยู่ รอสึกก่อนจะเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรเลยนะครับแล้วก็อาจจะเรียกว่ายังเงียบอยู่นะฮะอันนี้เป็นคำที่ทางคุณพิษณุบอกนะครับว่าอาจจะใช้ว่ายังเงียบอยู่แต่หากมีประเด็นอะไรเนี่ยเพิ่มเติมก็อาจจะมาชี้แจงได้
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่า ทางคุณณัฐพรเนี่ยในเร็วๆนี้เนี่ยจะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าการการแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยอาจจะเข้าข่ายขัดต่อจริยธรรมหรือว่าขัดต่อระเบียบในการแต่งตั้งหรือเปล่าเพราะว่าตามระเบียบที่แต่งตั้งเนี่ยจะมีการระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะต้องไม่มีไม่ได้เป็นบุคคลที่พัวพัน กับการถูกตรวจสอบหรือว่าแม้แต่จะต้องเป็นคนที่มี ซื่อสัตย์สุจริตอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าทางที่ประชุมสกสคจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับผม
ครับตอนนี้เนี่ยยังเป็นยังเป็นบอร์ดอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ครับแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ย
อ๋อยังเป็นกรรมการอยู่
เร็วๆนี้เนี่ยจะมีการประชุมเรื่องนี้ว่าตกลงจะถอดถอนหรือเปล่าหรือไม่ถอดถอนถ้าไม่ถอดถอนเนี่ยจะถูกสังคมครหาไหมเพราะว่าคุณณัฐพรเนี่ย
อ๋อ
คือตอนผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยคุณณัฐพรเนี่ย ตอนที่ถูกเลือกเข้าไปเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับแค่มีชื่อเข้าไปพัวพัน
ครับ อ่านั่นก็ไม่แปลกใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมีชื่อถูกกล่าวหาแล้วชัดเจนดีไซกล่าวหาแล้วร่วมกับอีกสิบสี่คน
อืม
ที่เป็นข้าราชการ ในคดีของการขายที่ดินของคุณศุภชัยก็จะมาใช้หนี้สหกรณ์แต่ว่าเงินเงินไม่ได้เข้าสหกรณ์เงินเข้าสหกรณ์ร้อยล้านอีกสามร้อยกว่าล้านหายไปไหนก็ไม่รู้ตรงนี้เป็นเคสที่ทางนี้เลยตรวจสอบ
ครับ
และตรงนี้เนี่ยทางคุณณัฐพรเมื่อเมื่อถูกกล่าวหาอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วคุณณัฐพรเนี่ยไม่ได้ลาออกเองด้วยเนี่ยไม่ได้แสดงสปิริตลาออกเองด้วย ทางที่ประชุมสกสคเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อตรงนี้ต้องรอจับตาดูต่อไปเร็วๆนี้นะน่าจะประมาณช่วงเดือนเมษาน่าจะได้ข้อสรุปครับผม
ครับ ครับแล้วตอนนี้ยังบวชอยู่ป่ะฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็เท่าที่ผม
สึกยัง จะได้ใช้สรรพนามถูก
ติดเท่าที่ผมติดตามเนี่ยยังติดต่อไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณช่วงช่วงปีใหม่เนี่ย
อ่า ครับ
เขาบอกว่า บวชอยู่แต่ว่าตอนนี้สึกหรือยังอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันตรงยังติดต่อไม่ได้ส่วนทางปลัดทางท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาก็ยังติดต่อไม่ได้เช่นกัน
ครับ
ไม่ได้มาชี้แจงอะไรครับผม
ครับ ครับอ่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเชิญเลยฮะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องที่จับตามอย่างเดียวก็คือ คดีของเอ่อทางคุณณัฐพรนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าจะต้องรอดูในช่วงต้นเดือนเมษายนเนี่ยได้ได้ข้อสรุปแล้วแล้วก็สรุปออกมาอย่างไรเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยก็ต้อง
ครับ
ยอมรับการตัดสินใจของสกสคเขาอะครับผม
ครับ วันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชครับ